เหรียญสตางค์2493จะมี5สตางค์10สตางค์25สตางค์และ50สตางค์ค่ะ ทุกเหรียญนะคะ2493รับซื้อเหรียญละ15บาท เหรียญสตางค์รูค่ะ รับซื้อนะสตางค์รูทองแดงรับซื้อเหรียญละ7บาทนิกเกิลรับซื้อเหรียญละ7บาทค่ะดีบุกชำรุดแบบนี้ไม่รับซื้อนะคะเนี่ยค่ะแบบนี้ค่ะเรียกดีบุกนะคะแล้วเขาชำรุดค่ะดีบุกชำรุดไม่รับซื้อค่ะ เหรียญครุฑรัชกาลที่8ค่ะจะมีชนิดราคา25สตางค์และ50สตางค์ค่ะรับซื้อเหรียญละ20บาทท่านใดมีต้องการขายส่งรูปใต้คลิปมาเลยค่ะต้องเป็นประหลอดเคลือบอยู่ขาวแบบนี้นะคะประหลอดเคลือบลอกแล้วดำๆไม่รับซื้อค่ะ เหรียญ150บาทที่ระลึกวาระสมเด็จย่าเนี่ยค่ะรับซื้อนะคะเหรียญละ400บาทค่ะ150บาทนะคะขายได้400บาทค่ะ เหรียญ5บาทครุฑตรงพศ2525ระบุที่เหรียญนะคะจำนวนผลิตจริงจะอยู่ที่รูปนกวายุภักษ์นะคะมี25 26 27 28 29ค่ะจำนวนผลิตน้อยที่สุดและราคาแพงที่สุดคือ2526ค่ะเหรียญ26นะคะลองส่องดูค่ะเลข2กับเลข6เป็นเลขไทยฝังอยู่ตรงนกวายุภักษ์นี่ค่ะ เหรียญ1บาทที่ระลึกโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละ15บาทท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปลงมาค่ะ เหรียญ1บาทส่งขายได้เลยค่ะ300บาทค่ะ ส่งมา1บาทรับไป300บาทส่งมา2บาทรับไปเลยค่ะ600บาทค่ะเหรียญ1บาทรัชกาลที่5รับซื้อเหรียญละ300บาทค่ะ ซื้อเหรียญ1บาทสตังค์ทอนมูลค่าถึง400บาทค่ะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะ1บาท2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ400บาท การที่5ตราแผ่นดินนะคะที่รับซื้อเข้ามาในวันนี้ค่ะรวมๆ 1,000 เหรียญนะคะป้านาเกิดมาป้านายังไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้ค่ะอันนี้ก็จะมาคัดหาพศกันก่อนนะคะเพราะไม่ใช่พศค่ะรศนะคะสมัยรัชกาลที่5ยังจะใช้คำใช้รศอยู่ค่ะ เหรียญที่ระลึกชนิดราคา200บาทค่ะสมเด็จนะคะเหรียญพระองค์ภาค่ะรับซื้อเหรียญละ400บาทค่ะ200บาทนะคะขายได้400บาทค่ะเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้นะคะท่านใดมีส่งขายได้เลยค่ะรับซื้อเหรียญละ400บาทค่ะเหรียญรัชกาลที่4นะคะชิ้นราคา1บาท รับซื้อเหรียญเก่าเหรียญโบราณค่ะเหรียญ1บาทมีมูลค่าถึง400บาทค่ะ1บาทรัชกาลที่6ส่งขายได้เลยค่ะเหรียญละ400บาท เหรียญ5บาทสตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะเจอพศนี้เลยนะคะ2546ส่งขายได้เลยค่ะที่ร้านรับซื้อเหรียญละ200บาทค่ะดูพศเท่านั้นค่ะ4เหรียญ5บาทตังทอนมีราคาถึง 2,000 บาทค่ะ 2,000 ถึง 3,000 บาทเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะนี่เลยนะคะพศนี่ค่ะ2540ค่ะรับซื้อเหรียญละ 2,000 ถึง 3,000 บาทจ้า ครุฑรัชกาลที่ 9 รับซื้อไม่อั้นค่ะ ครุฑบาท 17 15 บาท ครุฑเฉียง 20 8 บาท ครุฑเฉียง 22 8 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมมีแท้กับไม่แท้นะคะ ไม่แท้ให้ 10 บาทค่ะ แท้รับซื้อ 30 บาทค่ะ ครุฑตรง 20 บาทค่ะ ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อ 50 บาทค่ะ รับซื้อเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ เจอพศนี้ส่งขายได้เลยค่ะ เหรียญละ 500 ถึง 1,000 ว่าครุฑ17 นะคะ เหรียญนี้เลยค่ะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท รับซื้อไม่อั้นค่ะ ไม่จำกัดจำนวนท่านใดมีเยอะๆ ส่งมาได้เลยค่ะ ถ่ายรูปชัดๆนะคะ ลงมาใต้คลิปแล้วป้านาจะให้ที่อยู่จัดส่งค่ะ เหรียญสตางค์รูที่เป็นเนื้อนิกเกิลและเนื้อทองแดงนะคะ รับซื้อเหรียญละ 7 บาท ท่านใดมีต้องการขายถ่ายรูปชัดๆ ลงใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวป้านาจะให้ที่อยู่จัดส่งค่ะ ของถึงโอนเงินทันที ดูดีๆ เหรียญนี้มีราคาถึง 3,000 บาทค่ะ เหรียญ5 บาทสตังค์ทอนธรรมดาเลยนะคะ รับตังค์ทอนมาดูพศค่ะ พศ 2540 รับซื้อนะคะ 2,000 ถึง 3,000 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทมีมูลค่าถึง 400 บาทค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ 1 บาท 2529 เหรียญนี้มีมูลค่าถึง 400 บาทค่ะ 1 บาท 29 ช่อฟ้ายาวรับซื้อ 400 บาท เหรียญ1 บาทขายได้ถึง 15 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทครุฑพศ 2517 นะคะ ส่งมาขายป้านาถได้ค่ะ 1 บาทขายได้ 15 บาท 1 ล้านเหรียญเท่านั้นค่ะ เหรียญนี้นะคะ WHO จำนวนผลิต 1 ล้านเหรียญถ้ารับซื้อ 15 เหรียญ1 บาทนี้มีราคาเกิน 1 บาทแน่นอนค่ะนะคะ ท่านใดมีเหรียญนี้ค่ะ 1 บาทโปรยข้าวค่ะ มาแลกป้านาถได้ค่ะ แลกได้ถึง 15 บาทนะคะ 1 บาทมาแลกได้ 15 บาทค่ะ 1 บาทโปรยข้าว มี 1 บาทมาแลกได้ 15 บาทค่ะ เหรียญ1 บาทที่ระลึกนะคะ ท่านใดมีเหรียญแบบนี้ค่ะ เหรียญ1 บาทมาแลกป้านาถได้นะคะ เหรียญละ 15 บาทค่ะ 1 บาทเสด็จนิวัตรพระนครค่ะ รับซื้อ 15 บาท เหรียญ1 บาทมีราคา 15 บาททันทีค่ะ ดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินพศ 2500